ครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับพามาชมรถไถรุ่น M7040 นะครับ รถขนาด70แรงนะครับขับเคลื่อน4ล้อ ภายนอกมีเก็บสีนะครับพวกสีตัวนะฮะสีส้มนะฮะ ชุดคันเกียร์อยู่ในสภาพเดิมนะครับ ชุดพลาสติกควบคุมไฮดรอลิกอะไรต่างๆก็คือไม่มีแตกนะครับเบาะเดิมนะครับ เบาะเดิมมีรอยแตกตรงมุมนิดหน่อยนะครับ เดิมๆนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีสติกเกอร์ต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับ ท่อนคลัตช์ ไม่เคยตัดนะครับ สีเดิมนะครับ เครื่องเดิม คันนี้ใช้งานน้อยนะครับ 1,300 ชั่วโมงเองแท้ๆนะครับรถใหม่แท้ ซีล้อหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนนะครับลูกหมากคันส่งหน้าเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ใบดันมีเก็บสีนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ1คู่ ยางหลังเป็นยางเดิมติดรถนะครับตอนนี้ดอกก็ ยังสูงนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนแต่ว่าดอกมันก็จะมีสภาพตามการใช้งานนะครับรอยบาดจากหินอะไรเงี้ยนะครับ เป็นยางติดรถมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับกระทงกระทะไม่มีรอยแตกนะครับ ด้านท้ายเดิมๆนะครับ ทุกอย่างเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกอะไรนะครับหูช้างนะครับไม่มีรอยเชื่อมนะครับ สีล้อหลังยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับฝาบนยังไม่เคยเปิดนะครับ รถเดิมๆนะครับ เนี่ยพวกหูช้างอะไรต่างๆด้านท้ายไม่ค่อยได้ใช้นะครับคันนี้เขาใช้ดันดินนะครับ ด้านท้ายจะไม่ค่อยได้ใช้ นะครับยางก็ประมาณนี้นะครับยางหลัง ใช้ได้นะครับใช้ได้เนี่ยดอกนะฮะ ไอ้ตรงสะพานที่ว่า วัดระดับความสูงของยางด้านหลังเนี่ยยังสูงเลยครับ แต่ดอกมันจะโดนก้อนหินกินไปหน่อย ไมล์ 1,300 ชั่วโมงนะครับไมล์แท้เดี๋ยวลองติดเครื่องดูครับ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ รถถือว่าสภาพดีนะครับใช้งานน้อยนะครับน้อยมากแต่รถมันจะเก่าปีนะครับคันนี้ปี54นะครับเจ้าของเดิม แกเสียนะครับแล้วก็จอดทิ้งไว้นะครับอันนี้ก็เลยเมียแกก็เลยขายนะครับเอกสารครบนะครับเอกสารชุดโอนอะไรครบ ด้านนี้ซีล้อหน้าก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ รถคันนี้บอกเลยว่าตอนที่รื้อมา ทำสีนะรื้อเปลือกออกมาเนี่ยก็คือทุกอย่างยังไม่เคยมีการแกะนะครับ ไม่ว่าเครื่องนะครับท่อนคลัตช์นะครับเกียร์นะครับหรือว่าฝาด้านท้ายอะไรเงี้ยไล่มาเนี่ยยังคือแบบ รอยกาวรอยอะไรสวยมากนะครับเดิมๆนะครับผมก็มาเก็บสีตรงเปลือกด้านนอกนะครับแค่นั้น พื้นฐานคันนี้ก็คือเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกนะครับ จะเดิมๆทั้งหมดนะครับ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยปกตินะครับซ้ายขวาไม่หนักนะครับน้ำหนักคลัตช์เบรกปกติทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ แนะนำนะครับสำหรับคนที่ ต้องการหารถไถรุ่น M70 อยู่ก็ถือว่ารถไม่ช้ำนะครับ มีการเก็บภายนอกแค่นิดหน่อยนะครับให้มันสวยงามเรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับ ระบบเกียร์ต่างๆก็ใช้งานได้ปกติ ท้ายเวลาวิ่งเร็วก็ไม่มีหอนนะครับก็ถือว่า รถสภาพดี คันนี้มีอุปกรณ์2ชิ้นนะครับมีใบด้านหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกช้างนะครับ เปิดราคาไว้ที่ 499,000 บาทนะครับ300 กิโลเมตรผมส่งให้ฟรีนะครับ เหนือจากนั้นก็คุยกันนะครับโทรคุยกันนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมก็อาจจะไอ้นี่เข้าไปนิดหน่อยนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็กรองทั้งหมดเนี่ยผมเปลี่ยนให้นะครับจะมีน้ำมันไฮดรอลิกอย่างเดียวที่ผมจะเช็คระดับแล้วก็เติมให้นะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับสนใจนะครับเบอร์โทร 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ